หลังจากที่นายวงศศิริพรหมชนะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการประกาศจังหวัดให้กลุ่มราษฎร ห้าร้อย ครัวเรือนที่ไม่มีที่ดินทำกินที่ได้เข้าไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ราชพัสดุ ในหมู่สองนะครับตำบลอรัญคามวารีอำเภอเคียนซาบนเนื้อที่กว่าสามร้อยไร่เนี่ยจะต้องออกจากพื้นที่พร้อมกับรื้อสิ่งปลูกสร้างให้หมดภายในสิบห้าวัน โดยมีการประกาศแบบนี้มาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นมาเนี่ยล่าสุดนะครับคุณวิทยาศรีพิรมมิตรพร้อมกับตัวแทนชาวบ้านได้เดินทางเข้าไปสักการะศาลหลักเมืองสุราษฎร์ขอให้บารมีเจ้าพ่อศาลหลักเมืองดลใจให้ผู้ว่าเนี่ยทบทวนการออกคำสั่งดังกล่าวนี้ครับ ก่อนที่ท่านจะเดินทางเข้าไปยังมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า ค่ายวิภาวดีรังสิตเพื่อยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมนะครับแปดข้อด้วยกันต่อพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่โดยมีพันเอกณัฐวุฒิวงศ์ปาลามานนท์รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า เข้ารับเรื่องร้องเรียนนี้ซึ่งพันเอกณัฐวุฒิบอกว่าจะนัดหมายกับทางท่านทางจังหวัดนะครับมาพูดคุยถ้าสิ่งไหนที่ทางจังหวัดทำไม่ได้ทางฝ่ายทหารจะเข้าไปดูแลให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมและบอกว่าพร้อมจะลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับก่อนที่จะมีการพูดคุยกันต่อไปครับ